ครับสวัสดีครับนี่ครับลงแหวันนี้ 4-5 คนนะครับกำลังก่อกองไฟเอาถ่านย่างปลานะครับ โอ้ย เอากันเต็มรถ แซ่บๆ กินเล่นไปน้ำ ไม่ได้ว่ากัน จัดตามที่มี
โอ้ยยันแต่บ่ยิ้มกูยัง
เอาบอกว่าเอากระสอบมาว่างแหม
มันข้าเหี้ย
โอ้ยข้าแหกหิวมาเลย โอ้ย พูดนะเต็มกระสั่งผุนต้นปลา นี่เกลือ
ใจนี่กูอยู่ไส
ปลาที่ตัวกระสั่งนี่น้อยเต็มเลย อ้อเนาะโคตรแล้ว เอาใส่
แต่ปลามัน
คำว่ามันหลายก็บ่เอาใส่อีกก็พอแล้วก็ได้คือกัน
บ่ ที่เรียกว่าปลามันเน่าไว้
ปลาข่อยมันตายแล้วเพราะข่อยใส่พก มันข่อยนั่น ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วละ
เอาสวย
เติมไปเติมมา ว่าจะว่าเฮ็ดหีบเพิ่มเด้อ
จนตายเน่าไว้
นะครับกินข้าวบ้านต่อครับ วันนี้มีทั้งต้มนะครับมีทั้งย่างทั้งต้มเลยครับวันนี้ แซ่บๆน้อง พ่อละหมดแดงพ่อแล้วต้องไปถามดอก เอาละพ่อแล้วพ่อแล้ว ส้ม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 
พ่อหั่งมันจังเล่าให้มันก้นพริกนะ
ย่างครับอันยอดดากเล่งกันยอดงามบ่มีเท่าได้สมใส่กันจักหน่อย มียอดงาม
ทุกคน
จุกแล้วเดี๋ยว
ตาขาวแล้วเนาะ ที่ไทยเราบ่สุรน
ใส่แล้วเขาใส่แล้ว
เนาะ
ครับทั้งปิ้งทั้งย่างทั้งต้มหมดเลยครับวันนี้นะครับ ต้มแบบแยกน้ำนะเนื้อต่างหากน้ำต่างหากด้วย <laughs> สุดยอดสุดเป็นสิบแซ่บพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
จัดไปจัดไป
มากินจะเฝ้าตาย
แซ่บๆสักกันจังว่ากัน ก็มาสรุปผลงานครับ วันนี้ได้แต่ปลาขาวนะครับไม่ค่อยมีปลาอย่างอื่นนะครับ ได้ปลาขาว ถือว่าพออยู่พอกินได้เยอะอยู่ครับแม่ครับปลาขาวเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกับวันนี้ ปลากดก็ มีไม่เยอะครับ เพราะว่าตึกกันหลายคนนะครับ 3-4 คนนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับกับการหาอยู่หากินของเรานะครับมันๆกันเลยทีเดียวนะครับ ความมันของเราวันนี้นะครับถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ครับ